โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Line Rangers นั่นเองครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวมูลในอำเภอนะ เป็นตัวธาตุไม้ซึ่งผมก็ได้ไปสุ่มมานอกรอบนะครับผมได้เป็นในส่วนของเจ้าตัว โพนี่สาวน้อยมานะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้เหมือนกันนะทั้งสองตัว นะผมเพราะว่าผมมีแผนว่าอนาคตเนี่ยจะทำเป็น ทีมบินนะครับผม เป็นโคนี่บินดุอะไรอย่างนี้ ก็ 2ตัวนี้ก็เป็นอีก2ตัวที่อยากได้นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วอยู่ราวๆ100ตั๋วเป๊ะๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาเจ้าตัวมูลในอำเภอกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับผมก็เรามาดูเรื่อง skill กันก่อนดีกว่า skill นะครับผมของมูลในอำเภอที่หลักๆเลยนะครับที่สุ่มมาแล้วอยากเล่นเลยนั่นก็คือเป็น skill ความสามารถของเขานะครับผมก็คือ barrier สมบูรณ์แบบนะครับผม ซึ่ง barrier สมบูรณ์แบบวันนี้มันเป็น barrier ที่ ติด 100% นะคือเราเรียกออกมาเนี่ยติด 100% แน่นอนนะครับผมแล้วก็ติดแบบประมาณ7วินะครับผมมันต้องมีเลขบวกด้วยนะท่านผู้ชม ส่วนความสามารถ9ดาวนะครับผมก็จะมีต่อต้านหยุด5วินะครับผมก็คือไอ้พวกตัวละครที่มี หยุด5วิเนี่ยก็จะทำอะไรเจ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับก็คือเรียกมาได้เรื่อยๆเลยนะ ถือว่าเป็นความสามารถที่โกงมากๆนะ โอเคมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า5ตัวแรก ออกเลยดีไหมเนี่ยฮะ5ตัวแรกออกเลย ไปครับ เป็นยังไงออกเลยไหมแท้แล โอเค ก็สุ่มเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะออกนะ ไปครับผม5ตัว รอบที่2ครับ โอ้โหไม่ออกนะครับผม มารอบที่3ครับผม ไปกันต่อยาวๆครับ เดี๋ยวขอรีก่อน เฮ้เพื่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้นี่ เอามูลในอำเภอนี่เอาตัวนี้ ไปตัวอื่นไม่เอานะเอาตัวนี้นะ ไปครับผมรอบที่4ครับ โอ้โห โคนี่สาวน้อยออก2ตัวครับผม ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอแคปภาพไว้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาในส่วนของเจ้าตัว มูลในอำเภอกันต่อเลย ขอมูลในอำเภอหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหมาติดต่อกัน โอ้โหสุดจริง บอกเลย ก็แน่นอนครับผมโอ้โหเราเสียไปประมาณ25ใบนะครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับผมเป็นในส่วนของ เจ้ามูในอำเภอนะครับ ได้ตัวซ้ำมาด้วยนะครับผมแต่ก็โอเคนะครับผมถือว่าได้มาก็ดีไปนะครับ มาครับผมเรามาดูเจ้ามูในอำเภอกันดีกว่านี่โอ้โหหล่อเท่เลย ยืนคู่นะครับผมอนาคตมาแน่นอนนะผมทีมบินดุนะครับผม โอ้โหลุงแน่นอน นี่แถมยังมี ตั๋วนะครับผมตั๋วกาชาไว้เปิดเดือนหน้าได้อีกนะครับผมเป็นแสงมืดใหม่เนาะเดี๋ยว ไว้สัก100ตั๋วก่อนนะน่าจะทันอยู่นะครับผม ก็ได้มาแล้วนะผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับผมเกี่ยวกับเกม Line Rangers เนาะก็เดี๋ยวกะว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็หรืออยากให้กำลังใจเนี่ยก็กดไลค์ได้นะครับผม โอเคก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย